สบายดีพ่อแม่พี่น้องคือมื้อนี้เฮามีเมนูให้กินกินวันนี้กินข้า,หา,หขา,าวหไร่คนเนาะเฮากับ่สิแกงปลาคอมื้อนี้ปลาคอเฮามันปลาคอเฮาตึกได้เมื่อวานเมื่อวานวานันซื่อนี่3ตัวเลยเฮากําลังนึ่งข้าวอยู่บ่สิแกงเมื่อวานนี่หัดแก๊สเบิดเนาะ không mình biết đây kèn không nè lần lưng khâu như này thôi kèn luôn phá, phá, hậu. phá hậu mua ăn đâu nó kèn đâu bạn hậu không kèn nè yeah. phá hậu, phá hậu วานซื้อนี่สามตัว,เ,วกกเดี๋ยวโกปอกโกปลากอนเด้อพี่น้องเด้อเสร็จตอนนี้เขากะได้โกปลาก่อนพี่น้องนี่าโกปลาแล้นเนา่ยเอยาไเลยด้ยนี่าดดำมาอะไรอะค้าสัดตัดชีวิตมันดีเป็นธีชีวิตของเรา Ó borrete hết kênh. Eo đi tay, Để tay, dấu tóc, dấu tóc, dấu được rồi, tóc, dấu ลังันปลายุหัวปลาเยาสดๆดจับกไปตกเบ็ดมาได้เมื่อวานนี้สตัวตัวใหญ่เต็มได้ปูยอดเลยสกแขนนี่เน่ครแม่กาอยู่บเฮิร์เบนยัง Nè, phá buộc bước đi bước đi bước đi Nó đi bước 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 đi เรือนะครับเรือผมซูเกลือนะครับเสือประมาณนี้เลยน้องหลายคนวกันเพีมสวัสดีครับพบกับผมเบตืออุ้ยบอสไซผมโนกับเสื้อหลายๆน้องเอ้ยใส่น่าเชบหน่อยใส่หลายแสื้หลายใส่หลายแห้งนิดโน้เนอ้ยโน่จิตผมโดน ผมขังลุงจนลุ่นนัวลายกันเนาะคือว่าแล้วเอาตอนนี้เราที่เราตอนปลาลงนะพี่น้องลงคือปลาคอกับปลาคอกแม่ไข่คด้พี่น้องลงไปเลยเนาะตัวมันื้อเลยพี่น้องเอ้ยมือกองไปเลยไปเปิดคนไปหาไปซิดตอนเสาดีแต่ม้อยพน้องสิบมัน้อยใั่เลย เออน้ำก็เผยน้อยเพื่อนน้อยเน้อยน้อยกันคุณเล่นหมูแก่จะมอละมอของเขาอ่ะเปลี่ยนบอกได้แล้วน้ำก็พอแล้น้ำไม่โง่ไม่โอ่ใช่ไหโผล่เต็มมอเจาะมอเงทีแรกก็เชียวกันเต็มมอหาเตมมอทเลยมันหาตายเต็มมอที่จะทำ แต่ละต่อไปก็คือม้าโบสอดประสดประกอบนอะพี่น้องอยู่กันแบบง่ายสไตล์สไตล์บ้านนอกบ้านนอกไปอยู่ใส่เด็กเกณฑ์ุกตับมอเฟซใส่พี่น้องเ้ยขณะนี้ผมก็จะรำจะตำมาเฟซนะครับ สองเธอแล้วผมเห็ดมาผมก็ลืมมาเผ็ดตลอดเมื่อน้ำมาเผ็ดเด็ดค่าป่าที่สัตวอันนี้ก็น,นอกนนพูดเืมมาเผ็ดกระซื่อเลยล่ะใส่ซอสใส่โพดทกรยามากเ <ไป S 1> ขาว่ากินเผ็ดแล้ว,วกเว็เจ้าโคมิตได้ว่าสัตว์เผ็ดยังเป็ดหรอก บอบอพี่น้องพอแล้วนพอแล้วเอาอีกมันเเพื่ออะไรำแล้วก็อยโดนดั่ดนดำเพชรบานเพชรบานเนาะณะนี้ก็วลากรบบ้านซิปซโม่แล้วพี่น้องซิโม่ิบ้นแเพชรดอนพี่น้อง ส <c ười> e so ี exemplo, úc, hàng, LD, và a, lại, ่โมงกลางคืนเนี่ผมเลยวาเฮ็ดกับเชิญแต่บ้านในเมืองก็นอนมดแล้อยู่ที่สุดได้นอนตีหนึงตีสองเลยส่โมงก็ลุกไปห้างงาไปาต่ออีกจากสิว่าไ็ซาเลยไปนอนนอนอนมพี่กันตามเอคือแม่ล่นเลยจำจงคืแลาเมชรสี่เราแต่ตัวเาต้องมี ได้ตำบมาเฟสตามซุ้มซีซุ่มห้ามได้มาเฟสสกระเด็นเข้าตามัเป็นอย่างนั้มันสีเสยบเียบตาตะโพงอ่างเงอเปนอาารว่าบมดเลยแล่ว่ามาเฟสเตะอ้กตะโพงพี่น้องัปุ๊บเดี๋ยวลอกแกงซุกก็เนาะเดี๋ยวลอกไปกินน้ำกันเลยเจ้าเฟสกน ปลาสชุดใส่ขอเป็ดดำดำลื่นบ่าวภูไทยลื่นใส่มะเ็ดชุดท้ายก็ได้เป็ดมอญก่อนปลาลายโคตรพี่น้องเออผูกเป็ดเป็ดมอญยังไงนะวันนี้ทำใส่ลงไปแบูใส่ลงไปพี่น้อง พักกะเฮาเคยไว้เสื้อตอนที่ว่าแกงพอดีแล้วมันใส่ก้อนแล้วมันสีเปิ้ลหน่อยมันสีปรมหงลายใส่ตอนท้ายๆอ่ะมันยังหงมันยังคือพักก็สดสดเลยแต่วนาเนื้อติดใช่ไหมมันเหมใส่โบก่อนไม่ใส่ไม่ยังเงี้ยใส่โบชิเกอร์ไม่ใช่หรอคุณเห็นไหครับยูทูบเบอร์บอก นี่แก่ปลาคอนะครับพี่น้อองงกลหายกองอะไรเนี่ยใส่แบบเสียวฟีกันะจอดนั่งอยอะจอดนั่งกันน้องโบนี่เออนั่งเอาบหมดินั่งหันในกระกองตัวกระนั่งหันแล้วแค่จะจะตังค์นี่เลยหิวมาจอดเผามาโลด้นเดี๋ยวเขากองบ่เผื่อยาไม่ดูเนาะ หน้าก็ได้นะคะเห็นหน้าก็ได้หน้าสดมือสวยมือสะวยมันมีเห็ดเอาเห็ดันนี้มามุนได้เยอะบ๊อ

กินอีมเร็วมาเร็วมาอินมาแบกเอาว่ะกูกินสเต็กอยู่นะต้นกินสเต็กก็กินมากินเจ๊ิโร่น้องไปบุกแม่เจ้าหน้าที่รอเออด้วยมาดูกันไ้ยกินบุ้งก็บุ้งไทยกินบุ้งเหรอไทยลอยลอยเป็นโซ่เลยเปล่าตั้งนะไอ้ไม่ยัมเปิดพุ่งอยู่เลย กินแล้วจะโนเลยเก่งที่ดยเบอมนขึ้นะีมได้ได้เลยยืนลำืีย่มาเล่นเกมคนหนึ่งก็เขาก็กินอยู่จนทองเก่งหมดแล้วเห็นยังบ้ซุดเปอ่์ครับเบื่อตัดอะไร นี่ปคุณตามมาได้แล้วมอมอมัโลโกุ้แปอ้าวเฮดจุดสองชโมมีโลโก้ได้จากรเด็นมีโลโก้อะไรฮะห้าเหมันเข้มจาโลโก้อะไรี้มันจางเต็มโกนนะเสียงคโลโก้แอปนะถ้ากรามจางกาจางโบ่ไห้พง้พกกาตีได้นาะ นี่ไข่มันหอไปเลยข้าวปยังร้อจับอีกโอ่ยเางครึ่งไข่ปลาช่อนเียี่ะมข้าเหนี่ยวไงงอมือก้อยมังมีมังมีมือบานส่วนระยะระยะอีกเดียวจะให้กินก่อนเขาผัดบอก Hãy subscribe cho kênh Ghiền lát Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn แล้วก็เป็นเล็กกันแล้วตัวเองด้วยเป็นมะม่วงเลยนะมะม่วงอะไรนเบาไหมหรือว่าอะไรไม่เห็นลูกต้องดูลูกในมันหล่นคือไอแดงอยู่ยังไม่เห็นเป็นลูกเลยมาลูกไหนมันล่วงมาคือมะม่วงนะมะม่วงหนักจมูกแดงอยู่นี่คือบานห้ามหรือยังโอ้ยตุ้มปลาตั้งสามตัวนะที่ไรเงินเรื่องรื่องื่อเอะไรแบบนกลางในห้องบ้า กาลมังนั้นเดี๋แวเอาหองไม้พวกนี้กับกับผาวนั้นแต่ะผเดี๋ยว่อยเอากลับวันนั้นเอาไปนึ่งข้าวนั้นอในกาลมังพีไปยูึ่งข้าวเวเใข้าไปให้ีเนียวอ่ย่างข เ่อนมันบกรข้าหูนิอแซ่บเลิศมากนะครับอานผมครัเห็นผมไหมครับผมนั่งมดอครับผมน่าจะไม่เห็นเพราะมันดำแต่หน้าเราเขีนทุต่เดียวผมเห็น เพื่อจะเป็นคนดังเด้อกินอย่างเดียวนี่ไม่มองร่องเลยหิวเอาเลยนะชอบเป็นเด็กง่ายนั่งนดื่มด้วยเจ้ามีคนติดตาพอจั่งเดียวไปเติมหน้าสดนเด็ดหน้าเด็ดน้าดีน้ะยาแต่มันเข้มนะพอจั่งพอได้กลุ่มได้เช้าที่รุดตัวนึงรุดตัวนึงเยอะเลสองนี้รุดยี่โมงเช้าตั้งหิน่นยี่สิบหกโมงน้องครับมาเล้วนะน้ำม้น เนี่ยเนอยแล้วเหรอใไปดูกระตูนไปลุกไปคอมดับบหรไม่ไม่มีใครอยู่ห้องวันนี้คอมดับหรือเปล่าทำไมทีวีดับบหรอคอมดับบหรอคอมดับนี่เไงเราไงมันไม่ออกมาแล้วกระตูนหมดหรือเปล่าพี่กระตูนหมดไหมคอมดับบหรอคอมดับใช่ไหม มาหิวข้าวครับอิวข้าวแต่ยีติมาน้อยไข่มีอยู่ในตู้จะออกลูกเดี๋ยวดข้าวแล้วนะเดะ๋ยวกจกแล้ข้าวเนียเพิ่งกินเป็นยุ่บ่มาน้ยกินไิเดน้เดี๋ยวใกลกินใกล้เลย พี่แรกว่านั่นเตัวนึงเอาไเจวกินมเฮ้ยแกงมาเลยบอหาจะเมื่อไจะกอดไหมก็บอกแล้วอย่าเม่อกินตงไ่อนยากันะไรนะกินหลายคนยุ่งไงล่ะเนี่คนดานว่าสี่ห้ามากแลยครั่นี่ทันทำมีห้ามากมั้หิวก็อดไปแล้วแก่แก่ปลาน้อง พูดเรื่บาเออไอเรก็ไม่กินข้าวนะเราพักคาเต็มเมไว้เดียบอกอโน่แต่เช้านุ้งแลก็ไปกินข้าวรถพี่นิดมาถึงก็ช่วยเอาช่วยเอาพอตั้งถึงนี้ไม่รอใครแล้วหิวเลยเด้หอยก็ได้ไม่ปูไม่ปูหอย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 ปูไอโน่ทำหมดแล้วนี่ไอเนี่เหรอ บ้งเล